และนี่ก็คือชาบูญี่ปุ่นสุดพรีเมียม ที่เป็น base ซุปน้ำเต้าหู้เจ้าแรกในไทย ชื่อร้านชูชาบู วันนี้เรามาที่สาขาดีเอทองหล่อนะ ตัวน้ำซุปเขาจะมีให้เลือก สาม แบบนะ วันนี้เราลองเป็นซุปเต้าหู้กับซุปสุกี้ยากิระหว่างรอก็มีสลัดมะเขือเทศ complimentary มาให้ก่อน signature ต้องลองก็คือเนื้อวัวส่วนสะโพกนำเข้าจากญี่ปุ่น ส่วนอีกที่หนึ่งเราลองเป็นเนื้อหมูสันคอสไลด์สวยๆมาแบบนี้เลย และ signature ต้องลองก็คือซุปน้ำเต้าหู้สูตรต้นตำรับจากจังหวัดไซตามะประเทศญี่ปุ่น ตัวน้ำซุปรสชาติกลมกล่อมน้ำเต้าหู้แบบเบาๆ ไม่หนักเกินไป ในเซตมีเต้าหู้สดมาให้ด้วย จะกินเปล่าๆเลยก็ได้ หรือใส่ลงไปในซุปก็อร่อยไปอีกแบบ ที่ชอบสุดๆ คือซอสงาของร้านนี้คือเข้มข้นแบบดีงามมาก หรือใครชอบแซ่บๆ ใส่พริกเพิ่มลงไปคือยิ่งฟิน แล้วซุปน้ำเต้าหู้เนี่ยกินกับอุด้งเส้นนุ่มๆเนี่ยเข้ากันดีสุด ส่วนซุปสุกี้ยากิเนี่ยจะเป็นน้ำดำรสชาติเข้มข้นกว่าอันเมื่อกี้ ทีเด็ดอีกอย่างก็คือต้องมา dip กินกับไข่แดงดิบร้านนี้ที่เขามีไข่ขาวฟองนุ่มๆมาด้วย ใครสั่งเป็นเซตเขาจะมีขนมหวานให้เลือกด้วยเป็นยูสุช็อตหรือ soy milk shot อร่อยสดชื่นทั้งคู่เลย ราคาชุดเซตเริ่มต้นที่ สามร้อยเก้าสิบ บาท ใครเป็นสายชาบูต้องไปลองนะ